แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะพูดคือว่า
ครับ
การให้การรถไฟเนี่ยหรือ กรมรถไฟสมัยนั้นเนี่ยนะครับมีอำนาจในการที่จะใช้ที่ดินผืนนี้ได้นะ
ครับ
ก็เพราะว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านท่านได้ออกเป็น
ครับ
พระบรมราชโองการนะ
อืม
พระบรมราชโองการเนี่ยถ้าเป็นในสมัยปัจจุบันก็เทียบเท่ากับพระราชบัญญัติเลยนะเพราะว่าเป็นอำนาจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม อืม
ใน สมัยสมบูรณาญาสิทธิราชนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า นี่แหละเป็นเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะว่าเขากระโดงเนี่ยนะครับ
อือๆ
ห้าพันกว่าไร่เนี่ยนะ
ห้าพันแปดสิบสาม ไร่เนี่ย เออ
นั่นแหละฮะเท่าไหร่ก็ตามอ่ะที่ที่ท่านยกให้เนี่ยนะให้การรถไฟเนี่ยเพื่อใช้นะในกิจการของการรถไฟโดยเฉพาะ
เออ อืม ครับๆ ครับ
ได้มีการสำรวจเรียบร้อยแล้วล่ะนะว่า
อืม อืม
หินนะฮะที่ อยู่ที่ภูเขานั้นเนี่ยเป็นหินที่จะใช้สำหรับการวางรางรถไฟนะ
ก่อสร้างทางรถไฟอืม ๆ
ทั่วประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะที่แถวนั้นที่บุรีรัมย์เท่านั้นนะ
อา อ๋อ เออ ๆ
หินเหล่านั้นเนี่ยนะเป็นหินที่มีประโยชน์มากแล้วก็ เราก็จะเห็นได้ว่า บุรีรัมย์ก็รู้กันดีนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
ทางคุณชัยชิดชอบนะฮะกับทางตระกูลของท่านเนี่ยก็ได้รับสัมปทานในการระเบิดหินนะครับนะฮะ
ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อที่จะมา สร้างไอ้
สร้างรางรถไฟ อืม
ทางรถไฟเนี่ยแหละนะ
อืม ครับ
ก็คือบริษัทศิลาชัยเนี่ยนะ
อืม
ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
จะจะอ้างว่าไม่รู้คงคงไม่ได้หรอกนะครับ
อืม
แล้วก็ที่ ในการไต่สวนเนี่ยเราก็พบว่าพอมาถึงสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยท่านก็ออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเพื่อเพื่อกำหนดรายละเอียดนะฮะว่า
ครับ อืม ครับ
พื้นที่ที่จะ มีขอบเขตเหล่านี้เนี่ยนะเพื่อจะใช้ในกิจการรถไฟเนี่ยจะใช้อย่างไรอะไรยังไงส่วนคนที่อาศัยอยู่ก็ถือว่าอาศัยนะครับไม่ได้มี
อืม ไม่ใช่มีครอบครองอืม
กรรมสิทธิ์นะฮะไม่มีเด็ดขาดเลยนะฮะให้ให้ให้อาศัยอยู่เป็นการชั่วคราวแหละนะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เขาต้องการที่จะใช้เป็นที่
อืม อืม ครับ
ระเบิดหินแล้วก็เอาไปทำทางรถไฟเนี่ยก็ต้องก็ก็ต้องออกจากที่ดินผืนนั้นนะนะครับ
อืม อืม
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยในที่สุดแล้วเราก็ พบว่ามีคนเข้าไปอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากแล้วก็ทางเมื่อทางการรถไฟเนี่ย
ครับ
ยังมีข้อสงสัยนะฮะก็เลยมีการร้องเรียนคนที่ร้องเรียนก็คือสหภาพการรถไฟนะครับเพราะเพราะว่าเขาทนไม่ไหวอะนะว่าเอ๊ะทำไมมายึดครองเขากระโดงซึ่งเป็นมรดกของแผ่นดินเนี่ยนะเราจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้
อืม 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 ครับ ครับ
ก็คือไม่สามารถจะไปออกโฉนดอะไรได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยต่อมาซึ่งมีการนำไปออกโฉนดเนี่ย
อืม
คนที่รู้ดีที่สุดก็คือนอกจากการรถไฟแล้วก็คือกรมที่ดินเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยไม่สามารถจะออกโฉนดได้
อืม
เมื่อ นำขึ้นคดีขึ้นไปสู่ศาลนะครับซึ่งหลังจากที่ผมได้มีการไต่สวนแล้วก็ส่ง
ครับ
เรื่องไปให้ทาง ทางการรถไฟเขาดำเนินการใช่ไหมครับการรถไฟเขาก็ไป
ครับ ครับ
ดำเนินการฟ้องร้องนะนะเพื่อเพื่อให้ออกไปจากที่ดิน
อืม ครับ
ที่ที่เป็นมรดกของแผ่นดินอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ
ในในที่สุดแล้วก็ไปถึงศาลฎีกาศาลฎีกาก็วินิจฉัยแล้วว่าที่ดินนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม
ที่ยกให้เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ทางการรถไฟต้องไปดำเนินการจัดการเพื่อให้เป็นไปตาม
อืม
พระบรม
ราชโองการ
ราชโองการน่ะพระบรมราชโองการเลยนะฮะพูดพูดพูดให้ถูกต้องนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
พระบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็น
พระบรมราชโองการนี่ ของรัช รัชเกล้ารัชกาลที่
เอ่อ
ห้าอืม
เป็นพระราชเจตนารมณ์ของท่านเลยนะเป็นพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านเลยที่ที่จะต้องการให้ที่ดินผืนนี้เนี่ยเป็นที่ดินสาธารณประโยชน์
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถจะไปออกโฉนดได้
อืม